อีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะ เป็นการส่งต่อความสุขรอยยิ้มให้กับน้องๆค่ะ เด็กชาย สถานสงเคราะห์เด็กชายจังหวัดยะลาค่ะ โดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานะคะ ก็นำทีมค่ะ ไปมอบอุปกรณ์การกีฬารวมไปถึงอาหารให้กับน้องๆค่ะ ที่สถานสงเคราะห์เด็กชายจังหวัดยะลา อำเภอเมืองจังหวัดยะลา นายธีรุตสุภาวิบูลย์ผล รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาค่ะ พร้อมด้วย ร้อยโทสุกฤต อาชวคุณ สำนักงานจังหวัดยะลา กลุ่มยุทธศาสตร์จังหวัดยะลา บริษัทจงเจริญอินเตอร์โฟนจำกัด ร่วมกับร้านอาหาร ดี เอ็น เอ ค่ะ ทำการมอบอุปกรณ์กีฬา ชุดเครื่องเสียง เครื่องใช้สำหรับเด็กแล้วก็มีอินทผลัมด้วยนะคะ แล้วก็เลี้ยงในส่วนของพิซซ่า ไก่ เค เอฟ ซี เป็นอาหารกลางวันให้กับน้องๆ เด็กสถานสงเคราะห์ เพื่อเป็นขวัญแล้วก็กำลังใจในการศึกษาเล่าเรียนค่ะ โดยนายธีรุตสุภาวิบูลย์ผล รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา เผยนะคะว่าภายหลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ดีขึ้น ประจวบกับช่วงนี้เป็นช่วงของเดือนรอมฎอนของพี่น้องมุสลิม สถานสงเคราะห์เด็กชายจังหวัดยะลาค่ะ ก็ได้เปิดให้เข้ามาบริจาคเป็นครั้งแรก ทางเราก็เลยถือโอกาสนี้ค่ะ มามอบอินทผลัมเพื่อเป็นกำลังใจในการถือศีลอด กิจกรรมเหล่านี้นะคะ ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่ได้มาพบปะ แล้วก็ให้กำลังใจเด็กๆในสถานสงเคราะห์เด็กจังหวัดยะลาอีกด้วยค่ะ